จีบผู้แบบไหนทำให้เขาหลงเสน่ห์จนวิ่งเข้าตามคุณค่ะ โค้ชเอมมีให้ 3 เทคนิคนะคะที่คุณสามารถเอาไว้ใช้จีบผู้ได้ ไม่ว่าจะเป็นทางแชททางข้อความหรือทางชีวิตจริงก็ได้ค่ะ ข้อแรกเลยคือคุณต้องมีความมั่นใจ การจะเข้าไปจีบใครสักคนหนึ่งนะ ถ้าไม่มีความมั่นใจ ยากที่จะประสบความสำเร็จ เพราะว่าอะไร ความมั่นใจค่ะ มันจะมาพร้อมกับน้ำเสียงที่สดใส รอยยิ้มนะคะที่มีความจริงใจ แล้วการสบตาเขาเวลาที่คุณเจอคู่สนทนา การสบตาแบบเป็นมิตรนะคะ จะทำให้เขารู้สึกประทับใจคุณตั้งแต่แรกเห็นนั่นเอง ข้อ 2 ค่ะ มีความเชื่อมั่นในตัวเอง ถ้าเกิดไม่มีความเชื่อมั่น โค้ชเชมเชื่อเลยว่าคุณไม่กล้าเข้าไปตั้งแต่แรก ถูกไหมคะ ดังนั้นการที่คุณจะเข้าไปจีบใคร หรือเจอคนที่คุณชอบอ่ะ คุณต้องมีความมั่นใจในตัวเอง เชื่อว่าตัวเองก็มีดี เชื่อว่าตัวเองก็มันมีดีอยู่ในตัว คุณเข้าใจไหม คนที่มีความเชื่อมั่นแบบนี้ค่ะ เวลาเข้าไปนะ ต่อให้จะสำเร็จไม่สำเร็จ เท่ากับว่าคุณได้ชนะตัวเองไปแล้ว ชนะการที่คุณกล้าที่จะใช้มันออกไปค่ะ แล้วคือ step ถัดไปอ่ะ ยังไงมันต้องมีสักวันหนึ่งแหละ ที่คุณจะประสบความสำเร็จ คุณเข้าใจไหมคะ ดังนั้นแค่พกความเชื่อมั่นเข้าไว้เนาะ ข้อที่ 3 คือมีสไตล์เป็นของตัวเอง ผู้หญิงที่มีสไตล์เป็นของตัวเอง มักจะมีความโดดเด่น ที่ไม่เหมือนชาวบ้านชาวเมือง ไม่ซ้ำกับคนอื่น สิ่งนี้อ่ะคือสิ่งที่สำคัญนะคะ ผู้ชายส่วนใหญ่ตกหลุมรักชอบผู้หญิงที่มีสไตล์เป็นของตัวเอง ดังนั้นนะคะ หาตัวเองให้เจอ คุณชอบแบบไหน คุณจะ present มันออกมาได้ดีมากขึ้น โค้ชขา อยากบูชาหยก มีคนถามเข้ามาเยอะว่าหยกบูชาไปแล้วมันช่วยยังไงบ้าง ใส่ยังไงบ้าง ใส่ข้อมือนะคะ ลูกสาว ข้างไหนก็ได้ที่เรารู้สึกสะดวก หยกอันนี้นะ เป็นหยกสีส้ม เป็นหยกรุ่นใหม่ที่โค้ชเชมเพิ่งนำเข้ามานะคะ เพื่ออะไรมาเสริมจักระตำแหน่งที่2 ในเรื่องของความรัก จักระตำแหน่งที่2นะคะ จะเน้นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ เพราะว่าเป็นจักระที่เสริมในเรื่องของพลังงานทางเพศ พลังงานการเกิดใหม่ พลังงานการที่เหมือนสร้างชีวิตใหม่อะในเรื่องการดึงดูดเรื่องเพศค่ะ ถ้าเรานับดวงไฟในร่างกายของเรา ก็จะเป็นดวงไฟตำแหน่งที่2 อยู่บริเวณของ coccyx หรือภาษาไทยเรียกว่าก้นกบนั่นเองนะคะทุกคน <laughs> อันนี้จะเป็นพลังงานของจักระนะคะ ตำแหน่งที่2จะอยู่ตรงนี้นั่นเอง ใครสนใจที่จะเสริมมูในเรื่องของความรักนะคะ โค้ชแนะนำเลยให้บูชาหยกสีส้ม เวลาที่เราใส่หยกสีส้ม มันก็เหมือนกับเสริมจักระในตำแหน่งเรื่องความรักให้กับเราด้วยนะคะ ซึ่งหยกนี้ผ่านการปลุกเสกมาเรียบร้อยแล้ว เป็นแบบเมตตามหานิยมขั้นสูงนะคะ ขนาดของหยก 8 มิลอ่ะโค้ชจะบอกเลยเวลาบูชาไป แจ้งรอบข้อมือนะคะ รอบข้อมืออ่ะของโค้ชเอมก็จะอยู่ประมาณสัก 14 15 16อ่ะอย่างเงี้ยใส่ได้นะทุกคน ซึ่งเวลาที่มันยืดได้ไหม มันยืดได้แบบนี้ ไม่ขาดค่ะ เพราะมันเป็นไหมที่แบบดีเลยนะ เป็นไหมที่ดีในรอบนี้ที่โค้ชเลือกมานะคะ ซึ่งมันยืดใส่ได้ แต่ว่าเวลายืดใส่ปุ๊บมันก็จะหดเหมือนเดิม หดคือเท่ากับขนาดข้อมือของคุณเองค่ะ ดังนั้นเวลาที่เราวัดข้อมือให้โค้ชเอมก็ดูว่าเอ้ยขนาดไหนที่เรารู้สึกว่าเราใส่สบายอะอย่างเอมก็ประมาณนี้โอเคใส่สบายได้ หรือจะสั้นกว่านี้เอาออกสักแบบ2 เมตรอย่างเงี้ยก็ยังโอเคได้อยู่นะคะ ดังนั้นใครสนใจก็แจ้งแอดเนาะชะเอมมาได้เลยเพื่อที่จะบูชาหยกแล้วเสริมพลังงานจักระในตำแหน่งที่2นะคะ ดึงดูดในเรื่องของความรักแฟนต่างชาติ ประสบความสำเร็จในเรื่องของคู่นะคะ เสริมบารมีให้กับตัวเองประสบความสำเร็จได้ง่ายขึ้นค่ะ